สวัสดีครับผมนอนภูดอนตอนนี้ก็ <coughs> อยู่ที่ตลาดเชียงของ เป็นตลาดนัดครับ เดินเที่ยวกัน อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นแก้วหน่อยอ่ะ
แก้วน้อย และอันนี้อะไรครับ
อันนี้เป็นเตาอ่ะ
เตา
เตา
สาหร่ายอ๋อสาหร่าย สวัสดีเจ้า อะไรอย่างอ่ะ
ข้าวหลาม
ข้าวหลามนะอ๋อ กะหรี่ปั๊บ นะ5 บาทเองครับ น้ำพริก
อะไรจ้า
อันนี้อะไรอ่ะ
แกงบอนจ้ะ
แกง
แกงหลามบอน
แกงลำบอน
บอน
อ๋อ ขอบคุณครับ
นี่แกงหยวก
แกงหลวง
แกงหยวก
แกงหยวก
ต้นกล้วย
ต้มกล้วยเหรอเหยวกกล้วยเหรออันนี้เหรอครับ
กล้วยอันนี้แกงเนี้ยจ้ะ
อ๋อแกงเนี้ย โอ้น่ากินทั้งนั้นเลย
น้ำเงี้ยวน้ำยา
น้ำเงี้ยวน้ำยา โอ้โห ไม่รู้ว่าติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเสียงเพลงที่เปิดอยู่ นี่ไปเจอ ลุงเด่น
เอ็กซ์ไทยเข้ากล้อง
<laughs>
มีมันเนาะ ปลาสวายนี่มันมีมัน
ปลาสวายฮะ
เป็นปลาเขียด
เจอครัวลุงเด่นครับ
แม่นี่แอคชั่นเนี่ย ช่องสามไหม
นี่ปลาเลยครับ อันนี้ขนมครก อันนี้อะไรขนมครกเนี่ยฮะ ขายไงอ่ะ
กระทงเท่าไร10 บาท
10 บาท เอาอันนึง
อันนี้บอกป้าหมดนะ
อันหนึ่งอัน ถ่ายคลิปด้วยแล้วก็ล้วงตังลำบาก <laughs> ของข้าของเจ้า อันนี้อะไรอ่ะ
ทาโกยากิครับ
อ๋อทาโกยากิ ขนมญี่ปุ่น ขนมญี่ปุ่น อะไรครับป้า
ข้าวเหนียวต้มค่ะ
ข้าวเหนียวต้มเหรอ อ๋อแล้วเขาใส่นี่เหรอ
หน้าตา
อ๋อหน้าตาอย่างนี้เหรอครับ
ค่ะ
อ๋อข้าวเหนียวต้ม ที่เชียงของนะครับตลาด ขนมหวานครับขนมหวาน น่ากินทั้งนั้นเลย โอเคครับแค่นี้ครับ